2 SUV สายลุยเครือ BYD ขุมพลัง Plug-in Hybrid วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกล 125 กิโลเมตร รวมน้ำมัน 1 ถัง วิ่งยาวๆ 1,200 กิโลเมตร ที่สำคัญรุ่นนี้มีลุ้นขายไทยด้วย สำหรับค่ายยานยนต์ Build Your Dream หรือที่หลายคนคุ้นหูกันในชื่อ BYD ปัจจุบันเป็นหนึ่งในค่ายยานยนต์ที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว จากกระแสรถยนต์พลังงานทางเลือกที่เป็นที่นิยมขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบัน BYD นั้นมีแบรนด์ย่อยอยู่ในมือหลายแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรถยนต์ของค่ายอย่าง BYD Denza ซึ่งเป็นแบรนด์จากความร่วมมือกับ Mercedes-Benz หยางหวังแบรนด์รถยนต์ระดับซุปเปอร์คาร์และไฮเปอร์คาร์ และอีกหนึ่งแบรนด์อย่าง Fang Cheng Bao ซึ่งเป็นแบรนด์รถยนต์กลุ่มออฟโรดที่เราจะพาไปชมกันวันนี้ สำหรับ Fang Cheng Bao นั้นเป็นแบรนด์ย่อยของ BYD เปิดตัวครั้งแรกเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2023 ที่ผ่านมา โดยแบรนด์ดังกล่าวนั้นมีหนึ่งในรุ่นรถยนต์ที่น่าสนใจ นั่นก็คือ BYD เป่าไฟหรือ Leopard 5 ซึ่งเป็นชื่อที่หลายคนรู้จักกันในตลาดจีน โดยรถยนต์คันจริงนั้นถูกนำมาโชว์ตัวในประเทศไทย เมื่อช่วงงาน Motor Show 2024 ที่ผ่านมา และคาดว่าจะเป็นหนึ่งในรุ่นรถยนต์ที่ทาง BYD ประเทศไทยนั้น มีแผนจะนำเข้ามาทำตลาดในอนาคตด้วย สำหรับเป่าไฟนั้นถูกเปิดตัวพร้อมกับราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศจีน เมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน 2023 ที่ผ่านมา โดยตัวรถนั้นมีความน่าสนใจหลายอย่าง ที่ผมเชื่อว่าน่าจะโดนใจชาวไทยไม่น้อยเลยทีเดียว เริ่มจากภายนอก การออกแบบโดยรวมของรถนั้นให้ความเป็น SUV Off-road แบบเต็มขั้น เช่นเดียวกันกับ Ford Bronco หรือ Jeep Wrangler เส้นสายตัวถังของรถนั้นเน้นความเป็นเหลี่ยมคมแบบชัดเจน หน้ารถมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ LED ที่ล้อมรอบไปด้วยไฟ Daytime Running Light เต็มพื้นที่ของกระจังหน้า กันชนหน้านั้นเป็นทรงออฟโรดที่ยื่นออกมาด้านหน้าเล็กน้อย พร้อมกับติดตั้งไฟตัดหมอกทั้งสองข้างของกันชน ด้านข้างของรถนั้นมาพร้อมกับซุ้มล้อสีดำด้าน เชื่อมต่อเป็นแถบเดียวกันกับชายล่างประตูไปถึงซุ้มล้อด้านหลัง ล้อแม็กขนาด 20 นิ้ว หุ้มด้วยยางมิชลินไพลอตสปอร์ตขนาด 275/55 R20 บันไดข้างของรถนั้นเป็นระบบไฟฟ้าที่จะกางออกอัตโนมัติเมื่อมีการเปิดประตูรถ และพับเก็บเองเมื่อปิดประตู ส่วนเส้นขอบหน้าต่างนั้นตรงยาวจากหน้าจรดท้าย เพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ของรถทรงกล่อง ส่วนตำแหน่งเหนือซุ้มล้อด้านหลังนั้น ด้านหนึ่งจะเป็นฝาถังน้ำมัน ขณะที่อีกข้างนั้นจะเป็นช่องชาร์จไฟ ที่รองรับ DC Charger ขนาด 100 กิโลวัตต์ พร้อมกับฟังก์ชัน V2L สามารถจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอกได้ อ้อมมาถึงส่วนท้ายของรถ เป่าไฟมาพร้อมกับไฟท้ายแนวตั้ง และไฟเบรกดวงที่ 3 ตำแหน่งหลังคา ยางอะไหล่ของรถนั้นถูกห้อยไว้ตำแหน่งประตูท้ายพร้อมฝาครอบ โดยการเปิดปิดประตูท้ายนั้นจะเป็นแบบ soft close มิติโดยรวมของรถนั้นมีความยาวที่ 4.89 เมตร กว้าง 1.97 เมตร สูง 1.92 เมตร และระยะฐานล้อยาว 2.8 เมตร ระบบช่วงล่างของรถนั้นเป็น Adaptive d i s t สามารถปรับความสูงของรถได้ตั้งแต่ 220 มิลลิเมตร ถึง 310 มิลลิเมตร และด้วยแพลตฟอร์ม DMO ของ BYD ช่วยให้ตัวรถนั้นสามารถกลับรถได้แบบ Tank Turn เช่นเดียวกันกับหยางหวัง U8 พร้อมกับการติดเกราะป้องกันแข็งแรงพิเศษใต้ท้องรถ เพื่อให้พร้อมสำหรับการลุยในทุกเส้นทาง และเพื่อความสะดวกสบายตัวรถนั้นมาพร้อมกับโหมด Auto Parking ที่จะช่วยให้คุณสามารถจอดรถได้อย่างอัตโนมัติอย่างง่ายดาย การออกแบบภายในสำหรับเป่าไฟนั้นแม้ว่าจะเป็นรถยนต์แบบออฟโรดเต็มขั้น แต่ภายในนั้นยังคงให้ความพรีเมียมและความสะดวกสบาย เบาะนั่งเป็นแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบ Welcome Seat ตำแหน่งผู้ขับขี่ เป่าลมร้อนเย็นได้ พวงมาลัยเป็นทรง D-shape Multifunction ขณะที่คอนโซลหน้าประกอบไปด้วย 3 หน้าจอ ก็คือหน้าจอแสดงผลการขับขี่หลังพวงมาลัยขนาด 12.3 นิ้ว หน้าจอควบคุมส่วนกลางขนาด 15.6 นิ้ว และหน้าจอ Infotainment สำหรับตำแหน่ง Passenger ขนาด 12.3 นิ้ว นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับหน้าจอ AR Heads Up Display ขนาด 50 นิ้วอีกด้วย ส่วนตำแหน่งคอนโซลกลางนั้นจะเป็นตำแหน่งที่ติดตั้งสวิตช์เกียร์ไฟฟ้าพร้อมกับปุ่มสั่งงานต่างๆของตัวรถที่ต้องใช้งานบ่อย เช่น ปุ่มควบคุมระบบขับเคลื่อนของรถและระบบ Diff Lock ปุ่มเปลี่ยนโหมดการขับขี่ และปุ่ม Start and Stop เป็นต้น มีแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สายมาให้ 2 ตำแหน่งที่วางแก้ว 2 ใบ และตู้เย็นขนาดเล็กตำแหน่งที่พักแขนคอนโซลกลาง หลังคาของรถนั้นเป็นแบบกระจก Panoramic Glass Roof พร้อมม่านบังแดดที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า ส่วนด้านของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น เป่าไฟมาพร้อมกับขุมพลังแบบผสมแบบ Plug-in Hybrid บนพื้นฐาน DMO Platform CTB Blade Battery ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 181 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 273 นิวตันเมตร บวกกับมอเตอร์ขับเคลื่อน 2 ตัวหน้าหลัง ส่งผลให้พละกำลังรวมของรถมีม้ามากถึง 680 ตัว พร้อมกับแรงบิดสูงสุด 760 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อ ด้วยพละกำลังดังกล่าวนั้นช่วยให้ตัวรถสามารถทะยานจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 4.8 วินาทีเท่านั้น และด้วยการเป็นรถยนต์แบบ Plug-in Hybrid เป่าไฟจึงมาพร้อมกับชุดเบรกแบตเตอรี่ความจุ 31.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถเดินทางด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง 125 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC รองรับการชาร์จไฟกับสถานีชาร์จ DC ที่กำลังไฟสูงสุด 100 กิโลวัตต์ สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก 30-80% ได้ในเวลา 16 นาที และด้วยแบตเตอรี่เต็ม 100% บวกกับน้ำมันเต็มถังขนาด 85 ลิตร จะช่วยให้รถนั้นสามารถวิ่งได้ไกลรวม 1,200 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC ของประเทศจีน ในส่วนของราคาจำหน่ายนั้นในประเทศจีน เป่าไฟจะมีการทำตลาดแบ่งออกเป็น 3 รุ่นย่อย คือรุ่น Discovery ราคา 49,900 หยวน หรือประมาณ 1.5 ล้านบาท รุ่น Pilot ราคา 39,800 หยวน หรือประมาณ 1.6 ล้านบาท และรุ่นท็อปสุดคือ Union Flagship ราคา 352,800 หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.83 ล้านบาท โดยทุกรุ่นย่อยของเป่าไฟนั้นจะมาพร้อมกับขุมพลังเท่ากันหมด มีความแตกต่างกันในเฉพาะส่วนอุปกรณ์ตกแต่งเท่านั้น สำหรับเป่าไฟนั้นรถคันจริงเคยถูกนำมาโชว์ตัวที่ประเทศไทยแล้ว เมื่อช่วงงานมอเตอร์โชว์ 2024 ที่ผ่านมา โดยคาดว่ารถยนต์รุ่นดังกล่าว จะเป็นหนึ่งในรุ่นรถยนต์ที่ทาง Roewe Automotive อาจจะมีการนำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยด้วย เพื่อแข่งขันกับ SUV สายลุยจากค่าย Great Wall Motor อย่างแท้ง 300 แต่จะมาเมื่อไหร่นั้น ในส่วนนี้หากมีข้อมูลการอัปเดตเพิ่มเติม เราจะนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง และนอกจากนั้นล่าสุดทางค่ายยังเตรียมจะเปิดตัว Leopard 8 หรือเป่า 8 ซึ่งเป็น SUV Off-road ขนาดใหญ่ 7 ที่นั่ง ที่มาพร้อมกับขุมพลังกว่า 939 แรงม้า ขุมพลังขับเคลื่อนแบบ EREV โดยมีแผนเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี 2024 นี้ด้วย ก็ต้องมาติดตามกันต่อครับ ว่าหลังการโชว์ตัวไปแล้ว BYD ประเทศไทยนั้น จะนำรถยนต์รุ่นดังกล่าวเข้ามาทำตลาดด้วยหรือไม่ ซึ่งในส่วนนี้เราจะมาอัปเดตให้ได้ทราบกันอีกครั้งหลังมีข้อมูลเพิ่มเติม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างกับเจ้าเป่าไฟคันนี้ โดนใจสายลุยหรือสายเที่ยวคนไหนบ้างหรือเปล่า คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ